สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้นะครับ คงจะเคยผ่านการทำงานกับโครงการเกี่ยวกับเยาวชนกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เข้าร่วมโครงการกับเยาวชนนะครับ จากกลุ่มโรงเรียน แสงสะท้อนวิทยาครับ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
และที่ท่านจะชมต่อไปนี้นะครับ เป็นภาพเหตุการณ์จำลองนะครับ ที่ผมเข้าไปร่วมในกิจกรรมกับเยาวชนกลุ่มนี้นะครับ อ๋อผมลืมไปครับ ชื่อโครงการนะครับเขามีชื่อว่า รักสมานฉันท์เพื่อโลกร้อนอย่างพอเพียงครับ ชื่อนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะครับ แต่เป็นความคิดของคุณครูธาดาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็แค่ไปเข้าร่วมกับโครงการนะครับกับน้องๆ ไปร่วมกันเวิร์กช็อปทำกระบวนการต่างๆนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ แต่ก็มีปัญหาบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในกระบวนการทำงานครับ อ่ะน้องๆ เดี๋ยวพี่จะขอซ้อมฉากตอนที่ปีศาจมันเข้ามาบุกในหมู่บ้านของเรานะ แล้วชัยก็เป็นคนวิ่งหนีเพื่อนไป
เริ่มตอนที่ปีศาจจับตัวนางเอกไว้เลยใช่ไหมคะพี่
อ่าจอยพร้อมใช่ไหม
พร้อมเสมอค่ะ
โอเค อ่ะประจำที่ สมาธิ เริ่ม
อย่านะ ไอปีศาจ โอ้ไม่ไม่ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย กำชัยช่วยฉันด้วย
กิ่งแก้ว ฉันขอโทษ ฉันกลัว ฉันกลัว ฉันสู้ไม่ได้ ฉันกลัว
อ๋อไม่ไม่ไม่ กำชัยอย่าทิ้งฉันไป อย่าทิ้งฉันไปได้โปรด
พ่อ อ่ะหยุดครับหยุด หยุดครับ
เก่งมากค่ะเก่งมากแสดงดีกันทุกคนเลย คุณจิ๊บเก่งมากเลยนะคะที่ช่วยสอนการแสดงให้เด็กๆจนทำกันได้ดีขนาดนี้น่าภูมิใจมากละครเรื่องนี้จะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆจะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรา แสงสะท้อนวิทยาจะต้องเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วทั้งจังหวัด
ครูครับ คือผมว่าเราซ้อมกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับครู
หรอคะ แต่ฉันว่านี่ก็สุดยอดแล้วนะคะเนี่ย
คือมันจะสุดยอดกว่านี้อีกครับนะครับ ขอซ้อมอีกนิดนึงนะครับ ครูไปนั่งดูซ้อมดีกว่าครับ เด็กๆ ดีมาก แต่พี่ขอเปลี่ยนแปลงอะไรนิดนึงนะ จอย พี่ว่าจอย เล่นห่วงสวยไปนิดนึงนะ จอย พอเราเล่นห่วงสวยเนี่ยมันเลยดูไม่สมจริงไง ใช่ไหมจอยลองนึกดูนะถ้าปีศาจมันเข้ามาบุกในหมู่บ้านของเราอะเข้ามาบุกเข้ามาบุกอย่างเงี้ยจอยจะรู้สึกยังไง โรคจิตก็ได้ นึกถึงพวกโรคจิต มันเข้ามาลวนลามจอย จอยจะร้องขอความช่วยเหลือยังไง พวกโรคจิตมันทำร้ายจอย
โรคจิต
อ่ะ
หนูหนูจะพยายามค่ะ
ดีมาก เต้ เต้เป็นปีศาจดีแล้วนะแต่ว่า นี่คือละครเราไม่ต้องเล่นจริงๆก็ได้นะครับเราไม่ได้ฆ่าใครจริงๆไม่ต้องเล่นแรงนะครับ ชัย ชัยมานี่หน่อย ชัยเล่นดีแล้วนะ มีสมาธิดีแล้ว จินตนาการดีมาก พี่รู้แล้วว่าชัยกลัวนะครับแต่ว่า ชัยอาจจะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงมันเลยดูเกรงๆแล้วก็พูดบทผิดๆถูกๆใช่ไหมครับ
ผมตื่นเต้นมากครับ มือสั่นแล้วก็เกร็งไปหมดเลยครับ
อ่าอย่างนั้นชัยลองหายใจลึกๆนะ คิดว่าการแสดงคือการเล่นเกม อืมชัยเคยเล่นเกมกับเพื่อนไหม ครับ เออคิดว่าละครคือการเล่นเกม มีบทเป็นกติกา เราแค่เล่นไปตามบทแค่นั้นเอง
ผม ผมกลัวทำผิดอะครับ แล้วก็กลัวทำให้ทุกคนผิดหวังด้วย
ไม่หรอกชัยนี่แค่การซ้อมเอง ตอนซ้อมเนี่ยใครๆสามารถผิดพลาดกันได้แต่ละครเวทีเนี่ยมันต้องซ้อมกันบ่อยๆไง พอเราซ้อมบ่อยๆเนี่ยเวลาเล่นจริงมันจะได้ไม่ผิดพลาด ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก นะ เราทำได้ ลองดูใหม่นะ
ขอบคุณครับพี่จิ๊บครับ
โอเคอ่ะสู้ๆอ๋อจอยพี่ขอตัดคำว่าได้โปรดตอนท้ายออกไปเพราะว่ามันดูเป็นฝรั่งไปนิดนึงนะครับโอเคอ่ะประจำที่สมาธิ เริ่ม
ว้าว ว้าว แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก แกต้องตาย อย่านะไอ้ปีศาจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย สมใจช่วยฉันด้วย
กิ่งแก้ว ฉันขอโทษ ฉันกลัว ฉันกลัว ฉันสู้ไม่ได้ ฉันกลัว
แก แกมันไอ้ขี้ขลาด ไม่กำชัยกำชัยอย่าทิ้งฉันไป อย่าทิ้งฉันไป
ดีมากเด็กๆแบบนี้เลยเล่นได้สมบทบาทมากนะทุกคนแสดงความรู้สึกได้ออกมาได้ดีมากสุดยอด เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
เก่งมากค่ะทุกคน แบบนี้อนาคตพวกเธอต้องได้ออสการ์แน่ๆครูรับรอง ที่คุณจิ๊บเล่ามาก็จริงนะคะ เราอาจจะเห็นตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง แต่ดิฉันขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย เรื่องการเป็นครูที่ปรึกษาโครงการนะคะ ทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไหนจะต้องเขียนโครงการ ไหนจะต้องดูแลบัญชีรับจ่าย ขอใช้สถานที่ ทำหนังสือทำจดหมายนั่นนี่ และยังต้องคอยชี้แจงกับผอ.ขออนุญาตผู้ปกครอง ดิฉันเนี่ยก็มีครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแลเหมือนกันนะคะ เรายิ่งเวลาที่คุณจิ๊บเขาไม่อยู่อ่ะ ก็ฉันเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องเป็นคนคอยรับมือกับปัญหาทุกอย่าง
ครูคะพ่อหนูไม่ยอมให้หนูมาเล่นละครแล้วล่ะค่ะพ่อบอกว่ากิจกรรมไร้สาระเต้นกินรำกินพ่อไม่ชอบพ่อจะให้หนูไปเรียนพิเศษไปสอบพยาบาลแต่หนูอะกลัวเข็มฉีดยานะคะครูค่ะเอ้ยหนูจะต้องไอจีนะคะ
ครูครับ อาจารย์ชัยวัฒน์อะครับเขาบอกว่าจะไม่ให้เราใช้ห้องเรียนซ้อมละครแล้วครับเขาบอกว่ามันผิดกฎของโรงเรียนแล้วมันก็เปลืองไฟด้วยครับเอายังไงดีครับครู
ครูขาคือว่าวันนี้ค่ะทีมประเมินอ่ะเขาจะมาดูการซ้อมของเราอะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมาขอสัมภาษณ์ครูของพวกเราด้วยอะค่ะ
ทำไงดีอะคะทำไงดีอะทำไงดีอะคะ
ทำไงครับทำไงดีครับครู เอายังไงครับ
ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เราจะผ่านมันไปให้ได้ ครูจะไปคุยกับพ่อของเธอ ครูจะไปคุยกับผอ.เราจะซ้อมกันใต้ตึก ไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่เปลืองไฟ เราจะซ้อมละคร ให้ทีมประเมินเขามาดู เขาจะได้รู้ว่าความจริงอ่ะมันเป็นยังไง เริ่มซ้อมกันเลย
ร้อน ร้อนจังเลยอะ ร้อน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  พัดลม เปิดพัดลมดีกว่า เย็นสบายจังเลย
<laughs> ลืมบอกไป อันนี้เป็นละครที่เด็กๆกับดิฉันช่วยกันคิดขึ้นมาเองในตอนแรกอะค่ะ ก่อนที่คุณจิ๊บเขาจะมาช่วยแก้ปรับเปลี่ยนให้ ซึ่งความจริงดิฉันว่ามันก็ดูเข้าใจง่ายดีนะคะ
เต้ เธอเปิดพัดลม มันเปลืองไฟแล้วก็ทำให้โลกร้อนด้วย เธอมาช่วยฉันปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนดีกว่า
โอ้โหยปลูกต้นไม้อะตั้งอีกกี่สิบปีกว่าต้นไม้มันจะโต ฉันน่ะต้องการหายร้อนเดี๋ยวนี้ แล้วแดดร้อนเปรี้ยงขนาดเนี้ยจะให้ฉันเอาไปขุดดินเหรอ ไม่มีทาง